สวัสดีครับทุกท่านครับผมพ่ออีกแล้วคือเก่าครับผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บผมนี่ม่วนไง่กรุ๊บสวัสดีสุภูสุคนครับ วันนี้จะมาพามาเบิง ท่านมาเบิงนกไม้เอ่อนก อาการของนกที่จะพร้อมฝึกครับผม นี่ ตัวนี้ นกขึ้นไว้ครับครับผม เออ ตัวนี้อายุกงประมาณเดือนกว่าครับ แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำว่าให้ฝึกเด้อผมแค่ว่า อาการของนกพร้อมฝึกครับผมมันจะเป็นยังไง อ่า เอาเร็ว มันยังตกใจอยู่ครับผมนกไม่ เดี๋ยวสักครู่นึงมันก็จะเรียกให้เบิ่งอ่ะเร็ว มา มา เร็ว เร็ว ฮ่าฮ่า เงียบกิ๊บเร็วเร็วเอิ้นเอา มาฮึบ เร็ว เร็วเสียงเสียงเรียกมา เสียงเรียกมาเร็ว เร็ว อืม เร็ว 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 อ่ะ อ่ะ เร็ว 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 <laughs> มันขึ้นแล้วครับผมนกตัวนี้ขึ้นแล้ว เร็ว เร็ว โอ้ เร็ว ทางไหนล่ะ มันคือบ่เฮ็ดบ่หยัง ว่าอย่างนั้นคือเฮ็ดดีเลย อายกล้องบ่ เป็นนกต่อยมาหาอายกล้องมาแล้วเร็ว มา เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเอิ้นเอาเร็วเร็ว อยากอายกล้องครับ เร็วเร็วเสียงครูมา เสียงครูมา เออ เอิ้นเอาอีก เนี่ยนก เอามาแล้วครับผมมานี่ นี่คือการนกพร้อมฝึกแล้วครับผม กล้องเข้าไปใกล้ไล่กับว่าได้ครับผม เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเอา เนี่ย เนี่ย นี่คือนกพร้อมฝึกแล้วครับผมพี่น้อง ลงจิบปีกแล้วเนี่ย เนี่ยมันสู้นกเลยเด้ สู้บัดทุกตัวเลยเอาตัวได้มาจดกับสู้เลย นกตัวนี้นี่อายุกรงนี่เดือน เอ่อเดือนกัวกัวครับผมยังบ่สองเดือนเต็มนะอายุกรงอ่ะ แต่เป็นนกที่คัดไว้นะครับ ถามว่าพร้อมฝึกแล้วไปอาการนะครับ อาการนะพร้อมฝึกแล้วครับผม แต่ว่าก็ยังกลัวว่าจะตกใจเวเวลาเขาพะเนียด รออีกนิดนึงครับผมรออีกนิดนึงผมก็จะ ทดสอบฝึกเลยอ่ะ นกบางตัว บ่จำเป็นต้องรออายุครบปีครบหยังหรอกครับผมเมื่อในเมื่อนกมันจิตใจดีแล้วอ่ะ นกจิตใจดีแล้วมันพร้อมฝึก เราก็สามารถฝึกได้เลยครับผมพี่น้อง คือนกมันจะเป็นต่อนะเลี้ยงบ่โดนมันก็เป็นต่อ กับอีกนกซุ่มหนึ่งอ่ะโอ้ เลี้ยงเป็นปีครับผมเลี้ยงเป็นปีก็ยังฝึกบ่ได้อยู่ นี่นกมันจะเป็นต่อมันก็ฝึกบ่ยากมันก็เลี้ยงบ่ยาก ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้มีชื่อครับเป็นนกไม้ ดาวรุ่ง ว่าแต่สิบ่โชว์ลีลาให้เบิ่ง ตัวนี้เป็นนกปทุมครับผมพี่น้อง ได้มาจากปทุม ออกทริปต่อจากปทุมเก็บจ่าฝูงนี่แหละครับผมข้อดีของจ่าฝูง เก็บจ่าฝูงมา นกจ่าฝูงนี่มี มีหน้าที่หลากหลายครับผมนกจ่าฝูงหนึ่งก็คือควบคุมฝูง ไล่นกน้อยที่มันตีกันไล่ออก แล้วก็พาฝูงอ่ะไปหากินหาอยู่ แล้วก็ประกาศอาณาเขตเวลานกตัวอื่นบินเข้ามาซึ่งบ่แม่นฝูงของตัวเอง ก็ไล่แถมตีเขาเป็นนกที่แข็งแรงครับผมจิตใจดี นกจ่าฝูงอ่ะ เขาเก็บจ่าฝูงได้นะ เร็วเร็ว ลงมาเอิ้นอีกเร็ว เร็วเร็ว ลงมาเอิ้นอีกเร็วเออ เสียงครูมาบ่ เสียงครูมาบ่อือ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  เร็ว อีกอย่างหนึ่งผมก็เล่นกับมันบ่อยๆครับผมมาเล่นมาเว้า นกมันก็บ่อั่น ตกใจนะ คือเมื่อกี้ครับผมคืออาการของนกพร้อมที่จะฝึกแล้วนะครับผมสำหรับนกที่อายุกรงดีๆ หรือว่าปีหนึ่งหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ล่ะถ้า ถ้าอาการพร้อมฝึกแล้วอ่ะ คือมันจิตใจดีแล้วอ่ะ เราบ่จำเป็นครับผมว่าต้อง ครบปีต้องเป็นหยังต้องปีขึ้นไปเลยอ่ะ บ่จำเป็นครับ ถ้านกมันพร้อมฝึกแล้วถ้ามันจิตใจดีอ่ะ นี่อันนี้คืออาการขึ้นแล้วครับผม พร้อมที่จะฝึกแล้วเอานกมาจดกับคู่ครับ อืม เร็ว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  ลงเก็บปีกเร็วเร็ว มันจะลงเก็บปีกลงเรียกครับผม แอบไปอยู่มุม จักน้อย นี่ตัวนี้กุกเดียวเสียงน้อยครับ คารมมีบางๆครับผมเวลาเรียก นี่คือนกจาฝูงครับ ที่ผมเก็บมาครับผมอืมอืมอืม <laughs> ดีดนิ้วใกล้เอามาฟังเสียงคู่มันครับผมพี่น้อง สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมไปเอานกมาจดให้เบิ้งครับผม อ่ะมาแล้วครับผม เดี๋ยวนกมาจดให้เบิ้งอึ๊บ หยิบปวดแขนก่อนนี่เฝ้าคู่เด้อ เร็วเร็ว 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 เสียงคู่ไหมลูก เออ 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 โอ้โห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 ดูครับผมดูดูดู ดูดูดู ดูดูดูอย่าเขามาตีเขาเลยอ่ะ เออเห็นป่ะครับ เนี่ย คนพ่องคนยองอะครับ นั่นแหละเสียงคู่ครับผม นี่คือนกพร้อมฝึกแล้วครับผม นี่ นี่ แต่ว่าเอ็นอันนี้เอาไอ้คงเบ่งครับผม เดี๋ยวผมเก็บโอเคเก็บเก็บของเบ่งมาที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ข้อดีของนกจ่าฝูงครับผมแล้วก็ เป็นอาการของนกที่พร้อมฝึกอ่ะ ก็คือจิตใจดีครับผม นกตัวนี้อายุกงอ่ะ บ่ถึงสองเดือนนะครับ ถามว่าพร้อมฝึกเลยบ่ อ่า ถ้ามันจิตใจดี เขาก็รอต้องล่องครับผมต้องล่อง ฝึกก็คืออย่าเฝ้าออกสนามจริงก็คือ เอาเขาพะเนียดแล้วเอามาแขวนไว้หมองมันนอนนี่ละ ในการฝึกอ่ะ นี่หมองมันนอนนี่ละนี่นี่หมองนี่ละนี่ ใส่พะเนียดแล้วเอาเขาหมองมันนอนเลยหมองเก่าที่มันเคยแขวนอยู่หมองนี่ ถ้ามันขันอยู่ในพะเนียดแสดงว่า ได้การครับผมแสดงว่าเริ่มฝึกได้แล้ว นี่ นี่คืออาการของนกที่จะพร้อมฝึกแล้วครับ ลงจิบปีกลงเรียกนี่สิ
วิ่งมันเป็น
จิตใจดีครับ ตัวนี้เป็นนกจ่าฝูง
แต่ส่วนมากวิ่งสนามมันไม่ได้
อืม เอ้าน้ำเบิดต้นไหมเบิ่งนะเกือบลืมเบิ่งพี่น้อง
แล้วทีนี้
น้ำคอนเลยจกบ่ถึงเลยข้อ
ถ้าสนามบอลหญ้าแถวบ้านเราวิ่งแบบดินโอ้สบายเลย
เนาะ อ่า อ๋อขึ้นลงขึ้นลง ก็ลงไปเรียกอีก
วิ่ง ไป
อืม ยังบ่ทันได้มีชื่อครับ
บอล วางไว้หน้าห้องไปอาบน้ำกลับมา
อืม ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
เขาเตะบอลเลย
นี่
เขาเตะบ้านนู้นบ้านนี้
นี่คืออาการของนกพร้อมฝึกแล้วครับผมพี่น้องเห็นละ
แต่ก่อนมันยังไม่มีสนามหน้าเทียมไปเตะตามป่าตามดงสนามเนี่ย
เออ อืม
ไม่มีน้ำแข็ง
เห็นบ่
ออกจากนี้ไปแล้วก็เส้นทางใหญ่
นาน
ออกไป เส้นทางใหญ่แล้วเราก็เราเห็นเขาแก้เราก็เลี้ยวขวาออก ยิงตรงมามัน
นาน
มองซ้ายมือเต็มสามสนาม โอ้เยอะส่วนมาก
เริ่มมาจากย่านคนแล้วเด้บัดนี้
มันต้องจัดทีมไป มันจะมีทีม อย่างต่ำมันก็ แปดคนก็
นกถ้ามีอาการแบบนี้พร้อมฝึกแล้วครับผมสู่นกดี
ไป ห้า
เอามาเบิ่งลายใกล้ๆกัน มันสิตกใจบ่กล้องบ่ล่ะ เบิ่งลายใกล้ๆกันเฮา
ได้
ก็ก็บ่ตกใจปานใดครับ พอได้เบิ่งอยู่
บอยจะไปเตะลูก
เออ นั่นลายครับผม อืม นกมันจิตใจดีอ่ะเฮ็ดจั่งใดมันก็ ขึ้นไว้นี่คืออาการของนกพร้อมฝึกแล้วนะครับผมจะประมาณนี้อาการของนกพร้อมฝึก นี่ เดี๋ยวรอความเคยชินกันจักหน้อย ฝึกได้แล้วครับผม นี่เอาเบิ่งไล่กันชัด ประมาณนี้ครับผมส่วนไล่ อึ๊บโอ เค เดี๋ยวโอเคครับผมพี่น้องก็มาให้เบิ่ง อาการของนก ใหม่นกที่พร้อมฝึก ให้เบิ่งกันซ้ำนี้ครับผม เอาไว้เจอเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมตัวนี้ยังบ่ทันได้มีชื่อครับเดี๋ยวจะหาชื่อ มวลๆมาตั้งให้เบิ่งให้ฟังกันอยู่จะได้จำกัน กันง่าย
ขวาง นี่ไง
เออ
มาแล้ว พี่ตัวเองมาแล้วเรียกตัวเองมาแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ฟองบอกว่ากินด้วย
เนี่ย
มันกินเลยของมันหมดแล้ว
รูปรอเลย
กินต้องโปรโมทไปซื้อมาแทน